ลือหึ่ง ซุ่มแต่งเงียบ ดาราหนุ่มนางเอกคนดังขอเคลียร์ นี่คือความจริง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สำนักข่าวบันเทิงจีน ไชน่า เอนเตอร์เทนเมนต์ รายงานวิคตอเรีย ชงเฉวียน อดีตสมาชิก เอฟ เอ็กซ์ ได้ปฏิเสธข่าวลือล่าสุดที่บอกว่าเธอมีงานแต่งงานลับๆ กับโอหาว นักแสดงหนุ่มชาวจีน สตูดิโอต้นสังกัดของวิคตอเรียได้กล่าวถึงข่าวลือ โดยระบุว่าเนื้อหามีพื้นฐานมาจากข่าวลือที่เป็นอันตราย เราหวังว่าจะหยุดการแพร่กระจายข่าวลือนี้ และเราก็จะดำเนินการทางกฎหมาย เอเจนซี่ของโอฮาวก็ปฏิเสธข่าวลือนี้ โดยกระตุ้นให้สาธารณชน เน้นที่ผลงานระดับมืออาชีพของนักแสดงหนุ่มแทนจะดีกว่า ข่าวลือนี้ก็เริ่มต้นขึ้นหลังจากที่มีปาปารัสซี่ชาวจีน ที่มีชื่อเสียงรายหนึ่ง ได้จุดประกายข่าวลือเกี่ยวกับการแต่งงานของวิคตอเรียและโอฮาว ระหว่างการถ่ายทอดสด ต่อมาผู้จุดข่าวลือได้ชี้แจงว่าข้อความของเขาถูกตีความผิด และเรียกร้องให้ผู้คนอย่าบิดเบือน ทั้งวิคตอเรียและโอฮาวได้ดำเนินการอย่างรวดเร็ว เพื่อตอบสนองต่อข่าวลือการแต่งงาน และยุติข่าวนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิคตอเรียและโอฮาวเคยทำงานร่วมกันในละคร Find Yourself เมื่อปี สองพันสิบเก้า และ My Fantastic มิสซิส Right ซีซั่นสอง เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง